จะนำเรื่องราวนะคะขององค์พญานาคานาคราชมาเล่าให้กับ เด็กๆกับลูกๆรุ่นใหม่นะคะได้ฟังได้รู้กันนะคะว่า องค์พญานาคราชนะคะที่เรา รู้จักกันได้ยินกันนะคะเรื่องเล่านู่นนี่ต่างๆแล้วเราก็ได้ไปไหว้ที่นู่นที่นี่เนี่ยนะท่านมีจริงไหมคุณแม่เองก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นสายขององค์ปู่พญานาคราช จะรู้ว่ามีจริงหรือไม่ก็ต้องบอกก่อนนะคะก็ต้องเล่ากันถึงนะคะเริ่มตั้งแต่ประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะกันเลยทีเดียว ก่อนหน้าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้ในวันนั้นนะคะพระนางสุชาดาก็ได้ถวายข้าวมัทุปายาสด้วยถาดทอง เมื่อหลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ เสวยข้าวมัทุปายาสเสร็จเรียบร้อยท่านก็ได้นำถาดทองเนี่ย เสด็จพระราชดำเนินก็คือเดินไปที่แม่น้ำเนรัญชลาซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่พระองค์ประทับอยู่ณตอนนั้น เมื่อไปถึงริมแม่น้ำเนรัญชลาพระองค์ก็ได้อธิษฐานจิตนะคะโดยถ้าเกิดวันนี้เราจะได้ตรัสรู้ขอให้ถาดทองใบนี้ได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ลอยถาดทองแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ในคำอธิษฐานของพระองค์ ได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป แล้วก็ขอกล่าวถึงองค์ปู่พญานาคานาคราชนะคะองค์หนึ่งชื่อว่าพญาการะนาคราช พญาการนาคราชมีอายุยืนยาวถึง4พุทธทันดร ก็ได้อาศัยอยู่ในทิพย์ วิมานของท่านก็คือใต้แม่น้ำเนรัญชรา แล้วเมื่อถาดลอยทวนน้ำขึ้นมาระยะหนึ่งถาดก็ค่อยๆจมลงนะคะลงสู่ก้นแม่น้ำแล้วถาดนั้นก็ไปซ้อนนะคะกับถาดเดิมๆที่อยู่ใต้น้ำตรงหน้านะคะพญา การนาคราชได้นอนอยู่ และเมื่อถาดนั้นจมลง ก็ได้ไปกระทบกับถาดที่ วางอยู่แล้ว3ใบนะคะเมื่อกระทบกันก็เกิดเสียงดังกริ้งพญาการนาคราชเมื่อได้ยินดังนั้นก็ลำพึงว่า เมื่อวานก็มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้ว1องค์ วันนี้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นอีก1องค์แล้วหรือนี่ นาคราชก็ได้สรรเสริญพระองค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาค เดี๋ยวจะมีตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอพูดเรื่องของพญากาลนาคราชก่อนเพื่อได้ยืนยันว่าพญานาคมีจริงนะคะ ตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลแล้วนะคะ อาจารย์แม่พิมพ์วรายิปซีนะคะ ก็เจอกันในทุกวันทุกคำถามมีคำตอบค่ะ บ่าย 2นะคะ ถึง 5 โมงเย็น และพบกันวันนี้นะคะ